สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะสำหรับใครที่เดินทางกลับมากรุงเทพแล้วนะคะ ลูกค้าถึงกันหรือยังเอ่ยนะคะ แต่สำหรับใครนะคะถึงแล้วนะคะที่สนใจอยากหารถมือสองคุณภาพดีเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ คิดถึงนุชเลยนะคะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นุชก็มาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะคะ ลูกค้าวันนี้จะพามาดูตัว HRV ที่รับเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้มาเป็นสีดำปี 2015.16 เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมที่ราคาตั้งขายอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์ที่วิ่งใช้งานไปแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ วันนี้ก็พามารับชมแบบสดๆเลยนะคะ ยังไม่มีการผ่านการนะคะ ชงหรือทำความสะอาดแต่อย่างใดเลยนะคะ ให้มาเห็นตัวสดๆเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับด้านหน้านะคะคันนี้จะมาพร้อมเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีสีโครเมียมตัดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ ตานะคะ ตาสัญลักษณ์ Honda เป็นสีโครเมียมตรงกลางเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาตัวระบายความร้อนด้านล่างก็เป็นสีดำเลยนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้าให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ถัดมาเลยนะคะ ตัวไฟนะคะจะเป็นหลอดไฟ LED นะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ นี่เลยนะคะ จะบอกว่ารายละเอียดรอบคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถัดมาตัวแม็กเลยนะคะ ลูกค้าจะเป็นแม็กใหม่เลยนะคะ จาก Honda นะคะแม็กสวยๆเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ มาพร้อมรูน็อตทั้งหมด 5 รูเลยนะคะ สังเกตเห็นว่าตัวแม็กค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยมากเป็นตัวใหม่ด้วยนะคะ มาพร้อมยางปี 2020 เลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเดิมๆทั้งคันเลยสีดำสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าถัดมาตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้กับลูกค้าแล้วเช่นเดียวกันนะคะนี่ ถัดมาตัวเปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากๆเลย ไม่มีรอยขีดรอยอะไรเลยนะคะ ลูกค้าก็สวยๆเลยนะคะ แม็ตก็เป็นแม็ตที่ออกมาใหม่จาก Honda นะคะ ลูกค้านี่สำหรับด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมไฟ LED นะคะ ให้แล้วนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้าออกมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตัวตาสัญลักษณ์ Honda เป็นสีโครเมียมตรงกลางด้วยนะคะ ลูกค้าและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบคันของตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวสวยๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมสีดำนะคะ ตัว HRV ที่เพิ่งรับเข้ามานะคะ ปี 15.16 เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมด้านในตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ถัดมาด้านในเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวภายในรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำเลยนะคะ มาพร้อมเบาะหนังให้ด้วยนะคะ เบาะหนังใหม่ๆเลย สวยๆเดิมๆนะคะคันนี้นะคะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ลูกค้าเป็นคันเดิมๆจากเจ้าของเลยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในรถกันเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านตัวพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าก็จะมีลูกเล่นตรงนี้ให้เลยนะคะ ทั้งสองด้านนั่นเองนะคะ ลูกค้าแล้วก็ด้านตัวหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมนะคะ หน้าจอแบบสัมผัสให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะนี่นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะคันนี้นะคะเป็น HRV นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมนะคะ ด้านหลังกันเลยนะคะ นี่นะคะ ถัดมาด้านหลังเลยลูกค้านี่ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สามารถนั่งได้ 3-4 ท่านเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแขนให้ด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เลยนี่สวยๆเลยนะคะ ด้านในกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่แบบว่าขนาดเล็กนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ครอบครัวไม่ใหญ่มากนะคะ ก็เป็นคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันนะคะ นี่ ถัดมาด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระเลยลูกค้าจ๋ากว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ สามารถนะคะ เก็บข้าวของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้มากมายเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะคะ ไว้กลับต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็พร้อมได้เลยนะคะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใครที่สนใจมองหาอยู่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ HRV ปี 2015 เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ถัดมานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คันนี้นะคะ ก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดได้เลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ซื้อสดนะคะ ก็มีบวกแวต 7% นะคะ สำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ